คอลัมน์คันปากโดยเจ้าพระพาย บังเอิญ ช่วงเริ่มตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทางการไทยก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งตัดไฟตัดเน็ตตัดการส่งน้ำมันของไทยไปเมียนมาเพื่อกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ออกไปรวมถึงฝ่ายความมั่นคงของไทยก็เร่งจัดการตามแนวชายแดนไทยเพื่อให้แก๊งอาชญากรรมเหล่านี้หมดไปด้วยจะเห็นว่าช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มมีหนาวกับมาตรการของไทยที่พยายามจะตัดไฟอินเทอร์เน็ตหรือน้ำมันซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเอาจริงกับเรื่องนี้ที่สุดเพราะเรียกได้ว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รบกวนคนไทยหรือเป็นปัญหาที่ทำให้คนไทยเดือดร้อนมาอย่างยาวนานต้องหมดไป โดยการดำเนินงานจะเห็นได้ว่าภาครัฐก็เร่งดำเนินการทุกฝ่ายช่วยกันอย่างเต็มที่และทางคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลงพื้นที่ประเด็นแนวนโยบายป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์และปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยเช่นกัน โดยทางคณะกมธ.ได้เดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดซึ่งจังหวะนั้นมานพ คีรีภูวดลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะรองประธานกมธ.ก็ได้กล่าวเล่นๆกับผู้สื่อข่าวที่ติดตามไปทำข่าวด้วยว่า ไหนเที่ยวบินแม่สอดบอกว่ามีคนจีนเยอะไม่เห็นมีคนจีนสักคนเมื่อพูดจบคณะของหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ก็ได้เดินขึ้นบนเครื่องบินพร้อมกับคณะคนจีนและตำรวจสากลกว่าครึ่งลำ แต่เรื่องยังไม่จบเพราะเกิดความบังเอิญขึ้นอีกเมื่อคณะของหลิวจงอี้ก็ได้รับประทานอาหารที่ร้านเดียวกับกมธ.ความมั่นคง และยังบังเอิญอีกครั้งเมื่อทางกมธ.ความมั่นคงได้พักโรงแรมเดียวคณะของหลิวจงอี้แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน แม่แม่ทั้งกมธ.ความมั่นคงสภาผู้แทนของไทยลงพื้นที่แถมบังเอิญเจอกับคณะฝ่ายความมั่นคงของจีน บอกเลยว่าแบบนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดแน่นอน